สวัสดีค่ะทุกคน Mummy_Oui มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะอุ๋ยก็จะมารีวิวนะคะวัน ที่อุ๋ยไปถอนฟันคุดมา4เล่มนะคะ ทุกคน4เล่มเลยนะคะ ก็คือทีเดียว4เล่มเลยนะคะ เพราะว่าเขาทางโรงพยาบาลเขายื่นข้อเสนอมาแบบว่าเขาบอกว่าเนี่ยฟันตรงนี้ของอุ๋ยมันมีปัญหานะคะ คือมันนอนนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าให้อุ๋ยไปเอ็กซเรย์ดูนะคะ ว่าฟันเป็นยังไงเขาก็เลยเห็นว่าไอตัว2ตัวข้างบนนี้แล้วก็ตรงนี้มันอาจจะดูแลยากนะคะเขาก็เลยยื่นว่า อยากจะเอาออกทั้งหมดไหม4อันเลยไหมเวลาเธอทำความสะอาดเธอทำความสะอาดมันได้ดีพอสมควรไหมก็เลยบอกมันก็ทำความสะอาดไม่ค่อยได้ดีเนาะเพราะว่ามันอยู่ลึกนะคะ เขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้ไหมล่ะ เอาออกทั้ง4เล่มเลยไหมนะคะ อุ๋ยก็เลยบอกว่าตกลงนะคะพอเมื่อวานแล้วก็คือช่วงนี้อุ๋ยหยุด2 week นะคะ2สัปดาห์หยุด holiday นะคะแล้วทีนี้ วันที่ 29 ที่ผ่านมานะคะก็ไปทำการตรวจโควิด -19 นะคะหลังจากนั้นก็อยู่บ้าน 4 วันนะคะก่อนที่จะไปโรงพยาบาลไปผ่าเอาฟันคุดออกนะคะพอไปฝ่า ฟันคุดเนี่ยนะคะ ตอนนี้ยังเจ็บๆอยู่เลยนะคะคุณหมอก็มาพูดให้ฟังนะคะว่าวันน้องกิตนะคะ วันนี้นะคะคือวันถัดมาจากการวันที่ผ่าวันที่เอาฟันคุดออกนะคะอาจจะมีอาการบวมน่าจะบวมมากคุณหมอบอกนะคะโดยเฉพาะข้างล่างแล้วก็จะเจ็บนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าคือแบบดีใจมากๆนะคะเนี่ยวันเนี่ยเมื่อวานใช่ไหมคะวันนี้คือวันถัดมา คือหน้าก็ไม่บวมนะคะอุ๋ยมีความคิดว่ามันต้องบวมออกแบบ ตุยมากๆเลยแล้วก็อ้าปากไม่ได้นะคะแต่อุ๋ยก็อ้าปากได้พูดได้แล้วก็กินได้นะคะแต่ว่าคือกินอาหารแข็ง ยังไม่ได้นะคะจะกินของอ่อนๆอยู่นะคะทุกอย่างก็ดีนะคะทุกคนแล้วก็เลยอยากจะมารีวิวทุกคนดูว่าการถอนฟันคุด4ซี่พร้อมกันมันไม่เจ็บมากนะคะแล้วมันก็ แล้วต้องกินแล้วมันก็ ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะคะคือ พูดถึงตอนที่เขาเอาฟันออกนะคะเขาก็พาอุ๋ยเข้าไปแล้วก็เขาก็วางยาสลบนะคะ พอตอนที่เขา มีต้องกินกัน พอตอนที่เขาวางยาสลบนะคะแล้วก็เขาฉีดยาเขาจะมี ใส่เข็มใช่ไหมคะเอายาใส่ปุ๊บมันเหมือนตอนที่เรากินเหล้าแล้วมันก็ ก้มหน้าแล้วเขาก็เอาออกซิเจนใส่จมูกแล้วก็หายไปเลยนะคะอุ๋ยก็ไม่ได้รู้อะไรเลยหลังจากนั้นก็ ไปที่ห้องพักฟื้นนะคะทุกคน แล้วก็ ตอนเย็นก็กลับบ้านไปตอนเช้ากลับตอนเย็นนะคะที่นี่ไม่ได้นอนค้างคืนนะคะ ไปแล้วนะคะมารีวิวให้ดูเฉยๆว่าการเอาฟันคุดออก4ซี่ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะคะทุกคน บ๊ายบาย Say bye bye.
Say bye bye.
Bye.